บัว อาจารย์วพอ
เป็นอาจารย์วปอด้วยนะคะ
เป็นอาจารย์วปอบอกแล้วเดี๋ยวเขารู้เลย
พลตรีพุทธพงศ์ครับ
พุทธพงศ์พุทธพงศ์
ท่านผู้ชพงศ์ค่ะ
อยู่ป่ะ
อยู่ไหมคะ
ไม่อยู่เนี่ย
ท่านผู้ชพงศ์คะอยู่ไหมคะ
พี่เป้าครับพี่เป้า
พี่เป้าอยู่ไหนพี่เป้า
อยู่ไหมคะ เราจะนับหนึ่งถึงเช้าค่ะ อ๋อแค่3พอนะคะ ท่านผู้ชพงศ์ครั้งที่หนึ่ง พี่เป้าครั้งที่สอง และครั้งที่สามถือว่าสละสิทธิ์จับใหม่ค่ะ ลักษณะท่านชอบเบิ้ลนะคะคนอื่นขึ้นมายังไม่มีใครจับใหม่เลยนะคะมีท่านเป็นคนแรก นะคะ มา
โอ้โหเป็นทหารอากาศครับ
ทหารอากาศ
บัวทหารอากาศครับ
ค่ะ
พี่เปงครับพี่เปง
โอ้แสดงความยินดีค่ะ
มอบโชค ไม่ไปใช่ไหมครับ
เช่นกันนะคะรางวัลนะคะเป็นแพ็กเกจนะคะบาหลีกรุงเทพกรุงเทพบาหลีถ้าไม่อยากไปถึงบาหลีให้ขึ้นที่สุวรรณภูมิแล้วลงที่ดอนเมืองค่ะ
ครับ
สบายๆค่ะ